ความเชื่อในเรื่องพระพุทธศาสนา เมื่อคนทำดีจะได้ขึ้นสวรรค์ แต่เมื่อคนทำชั่วย่อมตกนรกกลายเป็นเปรต ซึ่งคนที่ตกนรกนั้นจะจำแนกแยกประเภทกันอีกต่อไป แล้วแต่กรรมที่ทำหนักมากน้อยแค่ไหน เปตภูมิเป็นหนึ่งในอบายภูมิทั้งสี่ ซึ่งประกอบด้วยนรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต และอสุรกาย ซึ่งภูมิแห่งเปรตนั้นเป็นแดนเกิดรองรับผู้มีจิตใจชั่วช้าสามานเพราะธรรมดาเปรตทั้งหลายย่อมไม่มีที่อาศัยอยู่โดยเฉพาะ แต่อาศัยอยู่ตามที่ทั่วไป เช่นตามป่า ตามภูเขา ป่าช้า และตามถนนหนทางต่างๆ เปรตมีหลายประเภทหลายตระกูล แต่ที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ เป็นเปรตประเภทหนึ่ง ในจำนวน 21 ประเภท อัชครเปรต หรือเราเรียกกันว่าเปรตงู มีลักษณะเหมือนสัตว์ประหลาด บางทีก็มีร่างเป็นงูเหลือมแต่หัวเป็นคน บ้างก็มีร่างเป็นคน แต่มีหัวเป็นงู ถูกไฟนรกเผาไหม้ท่วมทั้งตัว มีร่างเป็นงูเฉพาะเวลากลางคืน สามารถมองเห็นหัวใจของเปรตชนิดนี้ได้ มีลักษณะเป็นก้อนเนื้อเรืองแสงเล็กๆ กลางวันจะกลายร่างเป็นสัตว์ ออกหากินเหมือนเปรตกินศพ ความยาวของมันจะอยู่ที่ 25 โยชน์ หากนับเป็นระยะทาง ก็ประมาณ 450 กิโลเมตร นับว่าเป็นเปรตที่มีลำตัวยาวมากลักษณะพิเศษของเปรตงูจะอยู่ที่มีเปลวไฟแดงๆลุกโพลงสูงขึ้นที่ลำตัวของมัน โดยเปลวไฟที่ว่าจะตั้งขึ้นตั้งแต่หัวของมัน แล้วลามมาที่หาง จากนั้นก็ลามจากหางขึ้นไปที่หัว สลับกันไปอย่างนี้ สาเหตุแห่งกรรมที่นำให้มาเกิดเป็นเปรตงูนั้น มาจากความเป็นบุคคลที่มีจิตใจโกรธแค้น การผูกพยาบาทอาฆาตมาตร้ายในบุคคลที่ไม่มีจิตคิดร้ายต่อตัวเอง ทำให้ต้องมาเกิดเป็นเปรตดังกล่าว ซึ่งในตำนานพระพุทธศาสนา ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเปรตงูเหมือนกัน ในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหัวขโมยคนหนึ่ง รูปร่างผอมโซ นอนคุมโปงอยู่ในศาลาริมทางใกล้ประตูเมือง โดยมีเท้าเปื้อนโคลนตมโผล่มานอกผ้า คนเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นเขา แต่ไม่มีใครสนใจ เพราะคิดว่าเป็นคนจรจัดเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ ไม่มีที่ทางเป็นหลักแหล่ง วันหนึ่ง เศรษฐีใจบุญคนหนึ่ง มีชื่อว่าสุมงคล เป็นคนใจบุญมาก ชอบการบริจาคทรัพย์ เพื่อสร้างถาวรสถานมากมาย ในพระพุทธศาสนา ได้เดินไปวัดเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่เช้า เผอิญเดินผ่านไป เห็นโจรนอนคุมโปงอยู่ก็พูดขึ้นคนเดียวว่าเจ้าคนนี้มีเท้าเปื้อนโคลนตมคงจะเป็นคนนักเที่ยวยามค่ำคืนแล้วกลับมานอนแน่นอนเจ้าหัวขโมยได้ยินเสียงของเศรษฐี ก็เปิดหน้ามาดูว่าใครกันที่กล้าว่าตนขนาดนี้เมื่อรู้แล้วก็ผูกพยาบาทอาฆาตและคิดหาทางเอาคืนเศรษฐีให้สาสมกับความแค้นที่ฝังลึกสิ่งแรกที่โจรคิดก็คือต้องการทำให้เศรษฐีเสียใจมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ยิ่งถ้าน้ำตาไหลออกมาเป็นสายเลือดได้ก็คงจะสมแค้นในอดีตถ้าคำพูดแค่นี้ทำให้แค้นมากขนาดนี้ย้อนกลับมามองในยุคปัจจุบันจะขนาดไหนคิดเอาเองครับเจ้าโจรเริ่มต้นแผนร้ายโดยการไปเผานาข้าวของเศรษฐีซึ่งมีอยู่เป็นพันเป็นหมื่นไร่โดยอาศัยจังหวะที่ข้าวออกรวงเหลืองอารามเพื่อรอวันเก็บเกี่ยวแล้วจัดการเผาให้วอดในพริบตาซึ่งเผาหลายครั้งมากจนครั้งที่7แต่เศรษฐีก็ไม่ได้แสดงความเสียใจออกมาให้เห็นแม้แต่ครั้งเดียวก็ยิ่งทำให้โจรหัวขโมยโกรธแค้นเศรษฐีมากรอโอกาสทำการแก้แค้นด้วยวิธีการอื่นโดยการไปตัดเท้าโคของเศรษฐีจนหมดคอกแต่ก็ไม่ได้ทำให้เศรษฐีสะทกสะท้านใจเศรษฐีได้สั่งซื้อโคเข้ามาเลี้ยงใหม่ก็ถูกเจ้าโจรตัดขาทำอยู่อย่างนี้หลายครั้งแต่ก็ไม่ได้สร้างความเครียดแค้นใจให้เศรษฐีแม้แต่นิดเดียวกลายเป็นว่าความเครียดแค้นใจได้บังเกิดขึ้นในใจของโจรขี้โกรธแต่คนเดียวทำให้โจรชั่วต้องคิดหาวิธีใหม่ด้วยการไปตีสนิทกับคนใกล้ชิดของเศรษฐีเพื่อต้องการถามถึงสิ่งที่เศรษฐีรักมากที่สุดในชีวิตและคำตอบที่ได้จากคนใกล้ชิดของเศรษฐีก็คือพระคันธกุฎีที่เศรษฐีสร้างถวายเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าว่าแล้วเจ้าโจรก็รอโอกาสที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกไปบิณฑบาตและก็เข้าไปที่พระคันธกุฎีจัดการทุบหม้อน้ำดื่มน้ำใช้และจุดไฟเผาพระคันธกุฎีก่อนจะหนีไปดักซุ่มเพื่อดูความเคลื่อนไหวของเศรษฐีว่ามีอาการอย่างไรฝ่ายเศรษฐีเมื่อรู้ข่าวจึงรีบเดินทางมาดูแต่แทนที่เศรษฐีจะแสดงออกถึงความเสียใจมีน้ำตาเล็ดลอดออกมาเศรษฐีก็ได้ทำสิ่งที่คนทั้งหลายไม่คาดคิดก็คือการปรบมือหัวเราะอย่างมีความสุขสร้างความงุนงงแปลกใจให้กับหมู่คนที่มามุงดูรวมถึงเจ้าโจรสกปรกนั้นด้วยจนทำให้คนคนหนึ่งที่มามุงดูถามเศรษฐีว่าพระคันธกุฎีถูกไฟไหม้ขนาดนั้นท่านไม่เสียใจเลยหรือทำไมต้องปรบมือหัวเราะด้วยและคำตอบที่ทุกคนได้ยินก็คือการที่เขาต้องหัวเราะและปรบมือนั้นเพราะเป็นโอกาสดีที่จะได้สร้างพระคันธกุฎีหลังใหม่เพื่อถวายพระพุทธเจ้าพร้อมกับพูดเสริมขึ้นว่าต้องขอขอบคุณคนที่วางเพลิงที่ช่วยให้เราได้บุญครั้งใหญ่อีกครั้งเมื่อเศรษฐีพูดจบเจ้าโจรก็ออกมาจากที่ซ่อนและกล่าวคำขอโทษเศรษฐี ต่อมาเจ้าโจรได้เสียชีวิตและต้องตายไปเป็นเปรตงูวนเวียนอยู่แถวนั้นชดใช้กรรมที่มันก่อขึ้นซึ่งเรื่องราวของเปรตงูนั้นก็ได้ไปปรากฏในละครเรื่องนาคีที่โด่งดังเมื่อหลายปีก่อนแต่เป็นคนละตำนานกับเรื่องเล่าทางพุทธผู้เขียนบทเล่าว่าได้แรงบันดาลใจจากตำนานอุรังคธาตุซึ่งเป็นแม่บทวรรณกรรมแห่งท้องถิ่นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยมีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานสร้างพระธาตุต่างๆรวมถึงในเขตของฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงในลาวตำนานมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งเกิดการต่อสู้เพื่อแย่งความเป็นใหญ่ของนาคสองตนซึ่งอยู่ในหนองกระแส การต่อสู้ครั้งนั้นรุนแรงจนสัตว์ใหญ่น้อยล้มตายลงเป็นอันมากร้อนถึงพระอินทร์ต้องส่งวิศวกรรมเทวบุตรลงมาปราบพระวิศวกรรมก็เรียกบริวารคือเปรตงูและเปรตยักษ์ให้ไปขับไล่นาคทั้งสองให้ออกไปจากหนองกระแส ทำให้นาคทั้งสองต้องพากันหลบหนีไปเที่ยวแสวงหาที่อยู่หลีผีสางทั้งหลายไปอยู่ที่น้ำตกของมหานาทีสีทันดรจึงเรียกสถานที่แห่งนั้นว่าหลีผีซึ่งต่อมาเพี้ยนมาเป็นน้ำตกลี่ผีในปัจจุบันถ้าคุณเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือการเวียนว่ายตายเกิดก็ขอให้หยุดทำความชั่วให้ทำแต่ความดีอย่างน้อยตายไปก็ไม่ได้เกิดเป็นเปรตทุสะนะโส เมื่อเปรตตนใดที่มารบกวนหรือก่อกวนมนุษย์ผู้ทรงศีลเมื่อได้ยินพระคาถาหัวใจเปรตบทนี้จะระลึกถึงผลกรรมไม่กล้ามารบกวนเราอีกเชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่กับตัวท่านเองไม่ต้องให้ใครมาตัดสินแต่อย่างมงาย